จิต ของเราเหมือนกัน จิตมโนวิญญาณ อันเดียวกันที่พระเจ้าตรัสว่าภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นเนี่ย ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนจิตต้องไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วก็มีการรู้ต่อไป ดูง่ายๆเวลาเราภาวนา เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก แต่จิตไม่ได้อยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเรารู้ลมหายใจสักพักหนึ่งจิตเคลื่อนออกไปละไปคิด ไปนึกไปรู้สึกสิ่งความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างพอใจไม่พอใจ อันเนี้ย จิตกำลังไป รับรู้ หรือไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้น มันก็จะต้องดับจากลมหายใจไปก่อน แล้วมันก็ไปรับรู้ในที่ใหม่ ซึ่งตรงเนี้ยพุทธเจ้าอธิบายไว้หมด พระองค์บอกว่าถ้าการน้อมไปไม่มีการมาการไปจะไม่มีเป็นการมาการไปของจิต เดี๋ยวจิตไปเดี๋ยวจิตมาเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันมาเห็นนะมันมีอยู่ในใจแม้เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยจิตก็เคลื่อนไปเดี๋ยวคิดถึงบ้านคิดถึงที่ทำงานคิดเรื่องงานเดี๋ยวกลับมันนั่งฟังต่อเดี๋ยวเคลื่อนไปมาตลอดเวลาเลยเห็นไหมการที่จิตเนี่ย ไปรับรู้เรื่องใดเนี่ยพุทธเจ้าเรียกว่ามันไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นเป็นที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณอารมณ์ที่วิญญาณหรือจิตไปตั้งเนี่ย ถูกเรียกว่าวิญญาณฐิติ ฐิติแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งวิญญาณนะ ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆง่ายๆสบายๆ ถ้าเราตั้งใจฟังณวันนี้เข้าใจเรื่องกรรมได้ทะลุปลุกโป่งแน่เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราเองอยู่แล้ว